เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตให้อาหารน้องปลาเพื่อเป็นการ ฮิวใจฮิวกายตัวเองหลังจากที่เพิ่งออกจาก โรงพยาบาลมานะครับ มาดูน้องปลาทองปลาคาร์ฟปลารวมกันว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ สวัสดีจ้าสวัสดีเด้อพบกับคุณพ่อจอยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปยามเช้าเช้าสายแหละ สำหรับวิถีชนบทภาคอีสานนะครับก็จะมีเสียงของ อ้วนพยุงพ่อนั่งหน่อย จะมีเสียงของเครื่องตัดหญ้านะผู้ชมนะ รบกวนนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวว่ากันเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปบ้านๆย่อยง่ายแล้วกันนะครับสำหรับ เดี๋ยว มาทำไม สำหรับคลิปนี้ก็ให้อาหารปลาง่ายๆตอนเช้าแล้วกันเนาะ ผมเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะผู้ชมนะจะลุกนั่งเดินเหินลำบากหน่อยนะครับเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดมานะ เปิดไม่ได้ว่ะเจม
รู้สึกเหมือนมีพวกเศษอยู่
เสร็จก็ นี่ โอเคล่วงละ คิดถึงน้องปลาครับผู้ชมไม่ได้ให้อาหารน้องปลานานมากนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลหลายวันเลยก็เลย ให้อาหารน้องปลาสักหน่อย อะไรหนูมาทำไม หนูมาทำไม น้องแมวตัวนี้ไม่ได้เลี้ยงนะผู้ชมเป็นอ๋อยเจมเอาไอ้เฉิมนี้ดิ ไอ้เฉิมเป็นแมวจรนะผู้ชมเป็นแมวจรที่มาจากวัดแล้วมาอาศัยอยู่นะครับ ว่าผมดูแล้วน้อง พฤติกรรมดีผู้ชมไม่ดุร้ายแล้วก็ไม่ ทำร้ายปลาในบ่อด้วยนะครับก็เลยโอเค ให้เขาอยู่ได้นะครับไม่ได้ไล่ไป นี่เป็น บ่อปลาทองนะครับ มีโคเมดนะผู้ชมหางยาวๆนี้โคเมดนะครับ แบบนี้ปลาทองนะครับ จะจับทันไหมวะ จับทันด้วย โอ้ยน้ำ เนี่ยผู้ชม น้องปลาก็ประมาณนี้นะครับ ไงไอตัวเล็กไม่เจอกันนานเลยนะเรา ไอเฉิมมาอีกแล้วเจม อันนี้ปิดฝาได้เลยอ้วน เพราะว่าเดี๋ยวเอาอาหารปลาคาร์ฟให้บ่อปลารวมเนาะ น้องแมวก็กวนพยุงพ่อลุกก่อน ต้องส้มปีกก็ได้ผู้ชมย่ามลูกแต่ยางได้อยู่ครับ แผลเริ่มติดแล้ว จ้าจ้า อันนี้ บ่อปลารวมนะครับ ต้องเอาอาหารปลาคาร์ฟให้ เฉิมคุงไม่เอาลูก เอาอาหารปลาคาร์ฟเอาไม่ใจดีกว่าวะ ผู้ชมจะได้เห็นกันชัดๆเนาะ ขออภัยเรื่องเสียงแมวเด้อผู้ชมเด้อ ไม่รู้ทำไงกับมันเหมือนกันครับ เป็นแมวจรที่เชื่องกว่าแมวบ้านนะไม่รู้จะพูดว่าไง ผมแบ่งน้องปลาไปให้คนในหมู่บ้านมา2 ครั้งนะผู้ชมนะ2 หรือ 3นี่แหละเพราะว่า คือ ปลากับเบบีเนี่ยเบบีน้อยนะผู้ชมน้องเด็กอะน้องเล็กอะ เป็นอะไรที่ ถูกจริตกันมากๆนะครับ ผมก็เลยแบ่งไปให้เขาหน่อยแบบเขาจะได้อุ้มลูก ดูปลาอะไรพวกนี้เนาะ ไปอีกแล้ว อย่างวะ เอาเม็ดเล็กมาเม็ดนึงไว้เอามันจุ่มตรงนี้ไป เหมือนเป็นการฮิวครับผู้ชมเป็นการฮิวใจฮิวกายให้ หายดีนะครับหลังจากที่ผ่านเรื่องร้ายๆมาเนาะ ต่อไปหวังว่า ทั้งสุขภาพแล้วก็การงานครอบครัวจะ ดีขึ้นดีขึ้น ไอ้เฉิม นางหลับแล้ว ไปดูปลาคาร์ฟสิ น้องจะขึ้นมากินไหม โอ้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  นางว่าได้ไอ้ลูกว่าได้ ปลาคาร์ฟก็รอกินแล้วครับ ผมไม่ได้ให้น้องอดอาหารนะผู้ชมนะก็คือมี คนเอาอาหารให้ปลาอยู่นะ ฮัลโหลเด็กๆ น้องก็ตัวอ้วนขึ้นเยอะเลยผู้ชม สังเกตดูนะครับไม่ได้อยู่หลายวันก็จริงแต่ว่าน้องก็ยัง ได้กินอาหารอยู่นะ ครับอาหารก็อาหารตัวเดิมนี่แหละผู้ชม ตัวเดิมนี่แหละ3สูตรเทรวมนะครับ ได้หมดแล้ว ไว้เดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำคลิปแบบ เต็มคาราเบลเหมือนเดิมนะผู้ชมนะ ขออนุญาต พักรักษาตัวก่อนนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีเด้อเด้อจะเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย